สำหรับการเดินทางของ Viewfinder ในครั้งนี้นะครับ แน่นอนนะครับว่าเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์แบบนี้ก็ต้องออกไปหาสถานที่หลบร้อนริมชายทะเลกันสักหน่อยแล้วล่ะครับ แต่ว่าจะเป็นที่ไหนกันล่ะ ที่สามารถทำให้เราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติรายล้อมไปด้วยขุนเขา แล้วก็ทะเลอันดามันตามคุณภูริไปพร้อมๆกันใน Viewfinder รู้แน่นอนครับวันนี้
สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการ Viewfinder ครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังเดินทางจากจังหวัดพังงา เพื่อที่เดินทางไปยังจังหวัดระนองครับ ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้นะครับ ในครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับ ผมพาคุณผู้ชมเดินทางไปเที่ยวยังหมู่เกาะสุรินทร์ซึ่งที่นั่นเนี่ยนะครับมีทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามมากๆนะฮะใต้ท้องทะเลนี่ถือว่าอุดมสมบูรณ์สุดๆ จังหวัดระนองที่ผมกำลังจะไปในวันนี้ก็ไม่แพ้กันครับ มีทรัพยากรทางธรรมชาติ มีความอุดมสมบูรณ์มากมาย เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันครับ ว่าเป็นจริงอย่างที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่า แต่ก่อนที่จะไปนะครับ ผมขอแวะเติมแก๊สสักนิดหนึ่งก่อนครับ
แน่นอนนะครับว่าการเดินทางเที่ยวในภาคใต้นั้นก็เริ่มจะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นทุกวัน เพราะว่าเราสามารถหาปั๊มเติมแก๊สได้อย่างง่ายๆ แค่นี้ก็หมดความกังวลเรื่องของการเดินทางแล้วล่ะครับ
เป็นไงบ้างครับ สะดวกสบายมากเลยใช่ไหมครับ สมัยนี้นะครับ ถ้าเผื่อเราเลือกใช้ระบบแก๊สกับรถยนต์ของเราเนี่ยนะครับ เราก็สามารถเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และยังประหยัดเงินในกระเป๋าได้อีกมากมาย มีตังค์เหลือมาท่องเที่ยวอีกด้วยครับ ที่เห็นข้างหลังนี้นะครับคือภูเขาหญ้าครับ ภูเขาหญ้าเนี่ยเปรียบเสมือนแลนด์มาร์คของจังหวัดระนอง ถ้าเรามาถึงจังหวัดระนองแล้วนะครับ เราจะเห็นภูเขาหญ้าก่อน ถ้าคุณเดินทางมาจากพังงาเนี่ย คุณจะเห็นภูเขาหญ้าก่อน ก่อนที่คุณจะเข้าถึงตัวเมืองจังหวัดระนองครับ ฤดูกาลนี้นะครับเป็นหน้าแล้ง ภูเขาหญ้าที่เราเห็นเนี่ยก็จะออกเป็นสีทองๆแบบนี้ แต่ถ้าเรามาในหน้าฝนเนี่ยนะครับ ภูเขาหญ้าก็จะเป็นสีเขียวขจี ก็ขึ้นอยู่กับฤดูกาลครับ สวยงามมากๆครับ จากที่ผมขึ้นมาอยู่บนจุดนี้นะฮะ ที่ภูเขาหญ้าแห่งนี้นะครับ ผมมองเห็น ทั่วทุกทิศเลย ทางนู้นก็เป็นเมืองระนอง ทางนู้นมีปากน้ำนะฮะ น่าจะออกไปที่ทะเลได้ ทางด้านนู้น ผมว่า จุดเริ่มต้นของทริปในวันนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะฮะว่า เมืองระนองเนี่ยนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติที่มากมายเหลือเกิน ผืนป่าที่สวยงาม และมีท้องทะเลที่สวยงาม
จังหวัดระนองนะครับเป็นเมืองเล็กๆตอนบนสุดของภาคใต้ฝั่งตะวันตกแถบทะเลอันดามันนั่นเองครับในอดีตจังหวัดระนองนั้นเป็นเมืองแห่งความมั่งคั่งทางทรัพยากรธรรมชาติใต้ดินที่เรียกกันว่าตะกั่วดำหรือดีบุกมีความสำคัญในฐานะเป็นเมืองเศรษฐกิจตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามแน่นอนนะครับว่าพื้นที่กว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเมืองระนองนั้นถูกปกคลุมไปด้วยภูเขาสลับซับซ้อนและผืนป่าสีเขียวลาดลงสู่ทะเลอันดามันจนทำให้ที่นี่นั้นได้รับการยกย่องว่ามีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติมากที่สุดนั่นเองครับ
เอาละครับตอนนี้ผมอยู่อีกสถานที่สำคัญของจังหวัดระนองนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับมีชื่อว่าสวนรักษาวารินนะครับซึ่งเป็นสวนสาธารณะของคนเมืองระนองที่นี่มีจุดเด่นก็คือว่ามีน้ำพุร้อนที่ผุดขึ้นมาครับซึ่งเขาบอกว่าน้ำพุร้อนของที่นี่นะครับได้รับการสำรวจจากกรมวิทยาศาสตร์บริการว่าเป็นที่เดียวในประเทศไทยที่ไม่มีแร่กำมะถันเจือปนอยู่แต่ยังมีแร่ธาตุอื่นเนี่ยสมบูรณ์มากๆเหมาะกับการใช้เป็นวารีบำบัดซึ่งเขาบอกว่าแต่ละบ่อเนี่ยนะครับก็มีประวัติความเป็นมาและบางบ่อเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นบ่อที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยครับ โอ้ร้อนครับคุณผู้ชมอันนี้นี่นะครับเขาเรียกว่าบ่อพ่อครับที่นี่นี่นะครับเขาจะมีอยู่สามบ่อด้วยกันก็คือบ่อพ่อบ่อแม่แล้วก็บ่อลูกซึ่งเขาบอกว่าแต่ละบ่อเนี่ยนะครับก็จะมีอุณหภูมิประมาณหกสิบห้าองศาซึ่งเขาบอกว่าน้ำจากบ่อแห่งนี้นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์และก็บริสุทธิ์มากๆจนเขานำเข้าไปใช้ในพิธีพุทธาภิเษก ซึ่งทำให้เป็นน้ำพระพุทธมนต์ในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาครบห้ารอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถือว่าเป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับ
พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกได้เสด็จประพาสหัวเมืองปักใต้และได้พระราชนิพนธ์จดหมายเหตุประพาสใต้โดยทรงใช้นามแฝงว่านายแก้วทรงเล่าถึงบ่อน้ำพุร้อนเมืองระนองไว้จากหลักฐานดังกล่าวข้างต้นนี้บ่งชี้ให้เห็นว่าน้ำพุร้อนธรรมชาติระนองเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีคุณค่ามหาศาลและคุณประโยชน์นานับประการด้วยคุณสมบัติของน้ำแร่ที่ไม่มีกลิ่นกำมะถันน้ำใสสะอาดทำให้ระนองนั้นมีความโดดเด่นเรื่องของน้ำแร่ธรรมชาติและเมื่อครั้งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีสมเด็จย่านะครับเสด็จเยือนระนองในปีพศสองพันห้าร้อยสิบได้ทรงพระราชทานนามสวนสาธารณะแห่งนี้ว่าสวนรักษาวารินอันเนื่องมาจากว่ามีการนำน้ำแร่ไปใช้ในการบำบัดรักษาโรคได้ผลและทำให้คนเมืองระนองนั้นมาบำบัดรักษาโรคด้วยการแช่น้ำร้อนกันเป็นจำนวนมากในปัจจุบันนี้นั่นเองครับ
สวัสดีครับพี่ ตรงนี้มันคือที่ทำอะไรครับพี่
อ๋อนี่เวลาเขามานอนแล้วก็ ข้างล่างมันจะอุ่นมันจะร้อน
อ๋อนี่มันร้อนเลยเนี่ยผมนั่งอยู่นี่มันร้อนเลยเนี่ย
ครับ แต่น้ำแร่น้ำน้ำแร่มาจากนู้นนะ
แล้วเขามาเก็บไว้ข้างใต้นี่เหรอฮะ
มาเก็บไว้ข้างใต้นี่
แล้วก็คือคนระนองส่วนใหญ่เขาก็ถ้าปวดเมื่อยแล้วก็มานอนตรงนี้เหรอฮะ
มานอนเนี่ย
เออ
ถึงว่าคนนี้ว่าคลอดลูกใหม่ๆนะไม่ต้องอยู่ไฟเลยถ้านี่มันนอนเนี่ยเหงื่อมันจะออกสบาย
อ๋อ คือคนที่คลอดลูกนี่ก็ไม่ต้องอยู่ไฟแทนที่อยู่ไฟที่บ้านก็มานอนตรงเนี้ย
อ่าถ้าว่าถ้าไม่อยู่ไฟนะถ้าว่าขี้เกียจอยู่ไฟก็มานอนนี่ก็ได้เหงื่อมันออกสบาย
เออ สบายตัว ปกติพี่มาแช่น้ำแร่บ่อยไหมฮะ
มาบ่อย
หรอ แล้วมันช่วยอะไรบ้างที่เราเห็นได้ชัดๆเลย
ก็อย่างน้อยก็สุขภาพมันดีขึ้นแล้วก็เหงื่ออะไรมันออกนะในน้ำแร่ก็
เลือดมันหมุนเวียน
เลือดมันหมุนเวียนปวดเมื่อยตามข้อตามอะไรไว้นี่นะมันแช่บ่อยๆหายแช่ประจำนะ
หาย อ๋อ แต่ต้องแช่ประจำ
ครับ
อ๋อ เพราะว่าเลือดมันก็จะหมุนเวียนดีขึ้น
ถึงว่าโดยเฉพาะไอ้โรคผิวหนังนะ พวก
โรค
พวกกลากเกลื้อนอะไรพวกนี้นะ
หายเลย มันฆ่าเชื้อโรค
อ่าอาบอ่ามันฆ่าเชื้อมันในตัวด้วย
ถือว่าเป็นความโชคดีของคนระนอง ขอบคุณมากๆครับพี่
โชคดี
<laughs> ผมแช่บ้างละ ไม่ไหวปวดขา ก็เป็นอีกหนึ่งความโชคดีของคนระนองนะครับ ที่มีบ่อน้ำแร่ธรรมชาติที่มีคุณภาพดีแบบนี้เนี่ยนะครับ ให้เขาได้ใช้รักษา แต่ก็ไม่เพียงเท่านี้นะครับ ที่เมืองระนองแห่งนี้เนี่ยนะครับ ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมาย โดยเฉพาะเกาะ เกาะที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อมากๆนะครับ ในเรื่องของทรัพยากรที่งดงาม มีน้ำทะเลที่ใส ชายหาดที่สวย เดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันในช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย ระบบแก๊สรถยนต์ Energy Reform ใหม่ Mitsubishi Mirage Barbecue Plaza